สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็แกะพลาสเตอร์ที่จมูกออกแล้วนะคะ ดูนะคะ มีรอยรอยเหลืองตรงนี้ แล้วก็ช้ำตรงนี้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตรงหัวตาตรงนี้นิดนึง นี่ แล้วก็ยังมีบวมบริเวณนี้นะคะ บวมอยู่ เพราะว่าบริเวณนี้เป็นบริเวณที่คุณหมอเขาเหมือนเอาอะไรไปขูดๆอะ เพื่อปรับทรงจมูกอะ อืม ที่เท่าที่รู้สึกนะ เพราะว่าไม่ได้เห็นเอง นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดูชัดๆ เห็นไหม มันก็ยังมีบวมอยู่ ที่ตาเขาก็บวม ดูดิ ตรงตาใต้ตานี่ก็ยังบวมอยู่ ยังมองอะไรไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ มันยังบวมๆอยู่ เดี๋ยวรอมันหายบวมก่อน เป็นไง ชอบปลายจมูกมากเลย คุณหมอทำให้สวย แต่แอบ แอบกังวลตรงนี้นิดนึงนะคะ แอบกังวลตรงนี้นิดนึงว่ามันจะลดไปเยอะไหม กลัวมันลด ลดลงไม่เยอะ แต่ก็สวยอยู่ แต่ก็รอลุ้นตรงนี้ นี่นะคะ รอลุ้นตรงนี้ แค่นั้นเอง อืม เป็นไง ตาจิกเชียวแหละ <laughs> ดูสิ ตาจิกเชียว นี่ นี่ โอเคนะคะ ดู ยิ้ม ยิ้ม ชอบช่วงนี้มากเลยดูดิ คือตอนนี้ชอบช่วงนี้มาก แต่ช่วง ช่วง ช่วงบนก็ ช่วงบนยังไม่ผ่านนะคะ แต่ช่วงล่างนี่คือผ่านมาก ผ่านมากค่ะ เนี่ย ช่วงล่างคือผ่านมาก ชอบมาก เดี๋ยวช่วงบน ก็รอลุ้นอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหนึ่งเดือนก็จะมาอัปเดต แต่ต้อง แต่ก็อัปเดตเรื่อยๆ ดูทุกวัน โอเคค่ะ